สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมวันนี้นะครับก็เอ่อวันพฤหัสนะครับผมที่ สิบเอ็ด มกราคมนั่นเองนะเพื่อน GTA V Online นะครับผมก็ได้มีการอัปเดตแล้วนั่นเองนะเพื่อนนะวันนี้ก็แจ่มมากๆเลยนะครับสำหรับการอัปเดตนะครับเดี๋ยวผมพามาดูรถข้างหลังของผมก่อนเลยครับรถวันนี้ที่อัปเดตเข้ามานั่นก็คือ Cavalcade นะครับผม เอ็กซ์ แอล นั่นเองเนี่ยครับเป็นรถคันใหม่นะครับที่ยังไม่มานะครับแต่บางคนนี่ก็น่าจะได้ซื้อกันไปก่อนแล้วเพราะว่าเออมีหลายๆคนเอามาขายให้นั่นเองนะก็รวมถึงตัวผมด้วยนะครับก็ได้ลองขับมาก่อนแล้วนะครับเพราะว่ามีคนเอามาแวะขายให้ผมนะครับมีน้องๆใจดีนะครับก็จริงๆอยากจะอยากจะให้ผมเอามารีวิวก่อนนั่นแหละนะครับแต่ว่าไม่ได้รีวิวออกไปเลยนะครับซื้อมาแล้วก็เก็บไว้อย่างเดียวเลยไม่ได้เอามาขับเลยนะครับแต่ว่าอันนี้ผมเพิ่งเห็นลายแต่งนะครับว่าลายแต่งเนี่ยคือสวยมากนะครับเป็นลายแต่งแนวๆจังเลยเพื่อนๆดูดินี่ครับผมคันที่เอามาโชว์ข้างๆกันก็จะเป็น Phantom เอฟ อาร์ สามสิบหก นะครับผมเป็นลายที่เอ่ออันนี้ไม่ได้แลนะเพื่อนเป็นลายของ เอฟ อาร์ สามสิบหก เขาอยู่แล้วนะครับค่อนข้างสวยมากแล้วสำหรับลายจังอันนี้นะครับเป็นแบบเอ่อน้ำเงินเนี่ยครับผมตัดชมพูตัดนู่นอ่าตัดฟ้าตัดอะไรเงี้ยแบบมันเข้ากับสไตล์จังดีเพื่อนๆแบบแบบสไตล์ทำอะไรบ้าๆอย่างนี้นะเออแบบสวยดีนะผมว่าคันนี้คล้ายๆกันเลยนะครับสวยมากเลยด้วยนะ ล้อนะครับผมสำหรับอ่า Cavalcade นะครับผม เอ็กซ์ แอล นะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์นะครับผมก็เป็นล้อเฉพาะของเขาเลยนะครับภายในนะครับผมเออก็ยังย้อมแมวอยู่นั้นเพื่อนแต่ว่าโดยรวมๆภายนอกนะครับทำมาได้สวยมากสำหรับมันเป็นรถถ้าในชีวิตจริงน่าจะเป็นพวก Cadillac กับเพื่อนๆหน้าตาแบบนี้นะครับน่าจะเป็นตัว Cadillac นะครับก็สวยนะผมว่าความเร็วก็ไม่ได้เร็วมากนะครับดูจากกราฟนะแต่บางทีกราฟก็เชื่อถือไม่ได้นะอาจจะดีก็ได้นะครับสำหรับคันนี้นะโอเคผมมาดูกันในร้านค้านะครับผมว่ามีอะไรอัพมาใหม่กันบ้างนะครับนอกจาก Cavalcade เอ็กซ์ แอล นะครับในร้าน Regen ก่อนนะครับผมก็ ไม่มีอะไรอัพเลยนะครับดูจากเมื่อกี้นะโอ้ไม่มีเลยนะครับสำหรับร้าน Regen นะครับเดี๋ยวไปดูสี่ประตูของร้าน Regen หน่อยครับ ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับมอเตอร์ไซค์ครับผมก็ไม่ลดราคานะครับ Special เอฟ วัน ก็ไม่ลดราคานะครับไปดูร้าน Southern นะครับโอเคผมละอ่า Cavalcade เอ็กซ์ แอล นะครับขายที่ร้าน Southern นะครับสำหรับใครที่อยากได้แบบเดิมๆนะครับผมอยากได้แต่งแล้วก็มาซื้อที่ร้าน Luxury หน้าเมืองนะครับก็ขายร้านร้านหกนะครับผมหก อ่าหนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นห้าพันนะครับก็อยากได้ก็มาจากนะสรุปว่าในวันนี้นะผมก็มีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะผมก็คือ Cavalcade นั่นเองนะ มาดูร้านเอ่อมาดูในสองประตูของ Southern นะครับ ก็ไม่มีอะไรค่าลดราคาเลยนะครับสี่ประตูนะครับก็ไม่ลดราคาเลยนะครับผมแล้วก็ออฟโรดนะครับก็ไม่ลดราคาเลยนะครับ แล้วก็ Luxury ครับผมก็ไม่ลดราคานะครับมอเตอร์ไซค์ของร้าน Southern ก็ไม่ลดราคานะครับ Luxury อ่า Special นะครับผมของพวกเอ่อโกคาร์ดนะครับผมก็ไม่ลดราคานะครับมาดูร้านวอลซ็อกกันหน่อยครับผมวอลซ็อกก็ไม่มีรถมาใหม่นะเพื่อนๆก็จบกันแค่นี้นะครับในสัปดาห์นี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมของวอลซ็อกมาใหม่เลยตอนแรกผมนึกว่าจะเอาภารกิจใหม่เข้ามานะครับ โอ้ไม่มีอะไรมาใหม่เลยนะครับ แล้วก็ไม่ลดราคาด้วยนะครับสำหรับร้านเอ่อ War Stock นะครับ ดูพวก Arena War มีลดราคากันบ้างไหมนะ ก็ไม่ลดราคาเลยนะครับ High End Apartment นะครับผมก็ไม่ลดราคานะครับ แล้วก็ Made Bank นะครับ ดู Clubhouse หน่อยครับ Clubhouse ก็ไม่ลดราคานะครับบังเกอร์นะครับก็ไม่ลดราคานะครับ Hangar ครับผมก็ไม่ลดราคานะครับ Facility ก็ไม่ลดราคานะครับ Night Club ก็ไม่ลดราคานะครับ แล้วก็ Arcade ก็ไม่ลดราคานะครับ Auto Shop ไม่ลดราคานะครับ แล้วก็ Salvage Yard อันสุดท้ายก็ไม่ลดราคาเหมือนเดิมนะครับผมในสัปดาห์นี้ก็ โอ้ไม่มีธุรกิจ ลดราคากันเลยนะฮะ พวกเรือยอชต์ไหมเรือยอชต์ก็ไม่ลดราคานะผมพวกเรือก็ไม่ลดราคาเหมือนกันนะครับ พวกฮอและพวกนี้เครื่องบินนะครับผม ไม่มีลดราคาเลยนะครับผม โอ้หมดแล้วเพื่อนๆแบบไม่ลดราคาเลยร้านพี่เบนนี่อันสุดท้ายแล้วนะครับ ร้านเบนนี่อันสุดท้ายนะครับผมก็ไม่ลดราคาสักอย่างนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูร้านพี่เหม่งดีกว่าพี่เหม่งอาจจะแบบมีรถมาใหม่ๆมาให้เราขับกันนะครับผมไปผม let's go โอเคผมตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ร้านของพี่เหม่งแล้วนะครับผมรถที่อยู่ข้างหน้าผมนะครับก็คือซีออนตัวคาบิโอนั่นเองนะครับหรือเป็นเอ่อซีออนตัวเปิดประทุนนั่นแหละนะเพื่อนๆใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมมาจัดกันนะครับคันนี้ก็น่าจะเป็นคัน rare นั่นเองนะเพื่อนนะคันที่ถูกนำออกไปแล้วแล้วก็เราก็จะเห็น เอ็น พี ซี ขับบ่อยๆนะครับคันนี้คือ Blackfin ครับเพื่อนๆ Blackfin เนี่ยคือมันเป็น Corvette ครับเพื่อนๆอ่าสวยมากเลยนะครับก็คือล้อเนี่ยโดยเฉพาะล้อนะครับผมชอบล้อมากเลยนะล้อนี่เป็นเอกลักษณ์มากนะครับไม่มีใครเหมือนจริงๆนะครับสำหรับล้อของ Corvette คันนี้นะครับสวยโคตรนะครับเวลาแต่งมาแล้วก็สวยแบบสูสีกับพวกแบบตัว Shelby เลยนะไอพวก Mamba เพื่อนๆคล้ายๆกันเลยนะครับคันต่อมานะครับผมก็คือ อ่าไอตัว ห้าห้า เนี่ยเพื่อนๆไอที่มันเป็นเบลลี่เนี่ยตัว ห้าห้า เนี่ยอันนี้เป็นตัว Armor นะครับคือมันจะมีตัวปกตินะเพื่อนๆไอคันนี้นะผมจำได้นะมันมีตัวปกติกับตัว Armor นะครับอันนี้ก็ถือว่า rare อยู่นะรถคันนี้นะถือว่า rare นะเดี๋ยวผมลองเช็คให้ดูนะครับมันปกติมันจะขายที่ร้านรีเจนนะครับในสี่ประตูนะครับ โอเคไม่มีนะเพื่อนเห็นไหมครับไม่มีนะครับเอาออกไปแล้วนะครับตัวอ่า Armor เนี่ยยิ่ง rare เลยนะครับเพราะว่าไม่มีแล้วนะครับปกติจะมีแต่ตัวอ่ามันจะมีตัวธรรมดานะครับผมกับไม่กับกับตัวใส่ armor นะแต่อันนี้คือผมบอกก่อนนะครับมันแต่งไม่ได้นะคือมันต้องซื้อมันต้องแต่เพื่อนๆซื้อนะครับต้องแล้วแต่เพื่อนๆซื้อตั้งแต่แรกนะเพื่อนๆผมบอกก่อนนะครับไอ้รถพวกนี้มันเป็นรถแนวๆเก่าๆหน่อยนะครับมันก็เลยมันเลยมันเลยไม่มีระบบแบบแต่งต่างหากเหมือนเอเจนซี่สมัยนี้นะเพื่อนๆคือแบบ มันไม่สามารถไปเอาเกาะตรงนี้เอาพูดตรงๆเลยมันคือเอาเกาะออกไม่ได้นะถ้าเราซื้อแบบเกาะมาก็จะเป็นเกาะไปตลอดแต่ถ้าเราซื้อแบบไม่มีเกาะก็จะไม่มีเกาะนั่นเองนะเพื่อนๆไอ้พวกมีเกาะก็จะกันระเบิดนิดๆหน่อยๆนะครับ คันต่อมานะผมเป็นเวเลเนอร์นะครับผมอ่าไอ้คันนี้เนี่ยคือก็ฮากุซุกะนั่นแหละเพื่อนๆนะสกาไลน์ตัวแรกนั่นแหละนะครับแบบตามที่เขา อ่าบอกกันนะครับผมก็คล้ายๆอยู่นะรูปทรงก็คล้ายมากนะครับถ้าเปลี่ยนไฟท้ายนี่คือใช่เลยนะครับข้างในก็แนวๆคลาสสิกหน่อยนะครับล้อล้อกล้วยเลยนะครับแล้วก็ รถเนี่ยสวยมากสำหรับใครชอบชื่นอ่าชื่นชอบสายสปอร์ตคลาสสิกหรือว่าสายนิสสันหรือว่าสายสกายไลน์ก็น่าจะชื่นชอบการรวมกันทั้งผมด้วยนะครับก็ค่อนข้างชื่นชอบคันนี้แต่น่าจะได้ซื้อแหละเพื่อนๆคันนี้ก็เป็นคันแรกที่เอาออกไปแล้วเหมือนกันนะครับคันต่อมานั้นเพื่อนอันนี้เป็น Wolf Blade นั่นเองนะเพื่อนอ่าเป็น Wolf Blade เนี่ยปกติมันจะขายร้านโซเทิร์นนะเป็นแบบพวก chopper อะไรพวกนี้นะเดี๋ยวผมลองดูแป๊บหนึ่งนะเผื่อ อาจจะพลาดนะครับโอเค Wolf Blade เอาออกไปแล้วเช่นกันนะครับใครอยากได้นะครับรถในร้านของพี่เม่งเนี่ยห้าคันเนี่ยก็เหมือนเดิมนะผมก็เป็นรถ rare หมดเลยนะครับห้าคันนี่คือไม่มีขายแล้วนะครับก็อยากได้ก็มาซื้อร้านพี่เม่งเอานะครับหรือไม่ก็ไปซื้อต่อตัวบุคคลเอานะครับเวลาเรามีเพื่อนก็ไปขอเขาซื้อเอาเองนะครับผมอ่าประมาณนี้นะโอเคผมเดี๋ยวเราไปดูร้านอ่า แอล เอส คามิกันดีกว่าครับผม let's go เลย โอเคผมตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่ แอล เอส คามิเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรถข้างหน้าผมครับก็คือ Locus นั่นเองนะเพื่อนคันนี้ก็เป็นคันที่ถูกนำออกไปแล้วนะครับเป็นคัน rare นะครับของค่ายโลตัสนั่นเองนะครับใครอยากได้ก็มาแจกกันนะค่อนข้างสวยเลยนะครับสำหรับโอโอโอซิลอตโลคัสนะครับผมคันต่อมานะครับคือ Neo นะครับปกติ Neo เนี่ยก็เอาออกไปแล้วนะครับแต่ว่า คือถ้าใครอยากได้เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะไปหาซื้อกันใน L R ใน Auto Shop ครับเพื่อนๆใน Auto Shop เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีไอ้ตอนนี้ก็ยังก็ยังมีนะครับก็คือลูกค้ามันจะเอามาทำเพื่อนๆไอ้ Neo เนี่ยนะครับแต่ก็จะสุ่มนะมันก็ไม่ได้มาตลอดนะครับมันจะสุ่มสุ่มมานะครับผมก็ค่อนข้างสวยนะครับกระทั่งภายในก็สวยนะแต่ตรงคอนโซลหน้าเนี่ยก็จะย้อมแมวหน่อยแต่สวยมากนะสำหรับคันนี้นะครับผมชอบมากๆเลยนะคันนี้นะใครที่อยากลองดูว่ามันขับดีแค่ไหนก็ลองมา test กันดูนะครับผมบอกเลยว่าเป็นคันในคลาสสปอร์ตที่ขับดีโคตรนะสำหรับเจ้า Neo นะครับแล้วก็รถออกแนวสไลด์เหมือนคล้ายๆอ่าอิตาลี อาร์ เอ็กซ์ หน่อยแต่มันไม่ได้สไลด์ขนาดนั้นนะครับผมความเร็วไม่ได้เร็วขนาดนั้นแต่ว่าขับดีมากๆนะครับในบรรดาสปอร์ตเนี่ยถ้าคันนี้เอาไปแข่งนะครับคือแทบถ้าในสนามเนี่ยโอ้โหแทบจะอันดับหนึ่งเลยนะครับหรือในแข่งใน free roam ก็ตามถ้าแบบมีทางเลี้ยวเยอะๆเนี่ยผมบอกเลยว่าคันนี้ก็ได้กินอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นคันที่รอบกลางรอบต้นกับรอบกลางเนี่ยขับดีมากนะครับรอบปลายอาจจะไม่ไหลมากนะแต่ว่าเลี้ยวต่างๆการ control รถทำได้ดีมากนะครับสำหรับคันต่อมานะครับก็คือ Jester ตัวปกตินะครับ Jester หรือ Honda เอส เอ็กซ์ Acura เนี่ยนะครับก็สีเนี่ยสวยมากหลักๆเลยคืออยากชมสีมากเลยสีนี้นี่คือโอ้โหทางเกมนี่ทำมาได้สวยมากนะครับล้อเป็นเอกลักษณ์นะแต่ล้อแนวๆนี้ยังพอแต่งได้นะครับล้อยังพอแต่งได้ใครที่ชื่นชอบสาย Honda หรือแนว Acura เนี่ยก็มาจัดกันดูนะครับผมข้างในก็มันมาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วมันมาตั้งแต่แบบเกมเปิดใหม่ๆอ่ะมันก็เลยแบบย้อมแมวมาแบบนี้นะครับผมมันก็เลยอาจจะไม่สวยมากแต่ก็โดยรวมๆก็โอเคนะไม่แย่มากนะเพื่อนก็รูปทรงก็ยังแบบอมตะอยู่นะครับสำหรับเจ้าเอ่อ Acura คันนี้นะครับผม มารถที่เป็นรางวัลในสัปดาห์นี้ก็เป็นรถ rare เช่นกันนะเพื่อนนะนี่ก็คืออ่า เจ้า Paragon R อ่ะตอนแรกผมจะแรกเมื่อกี้ผมจะบอกว่าเป็น Paragon R ตัว Armor นะ แต่พอเห็นแบบเพราะว่าเห็นลายยังไม่ชัวร์นะครับ ก็เลยต้องกดดูนิดนึง อันนี้เป็น Paragon R ตัวปกตินะครับ ก็ถูกเอาออกไปแล้วเช่นกันนะ ใครที่ชื่นชอบก็มาลองดูนะ นี่เดี๋ยวดูหน่อยครับว่าทำไงถึงได้นะครับ คุณต้องได้ได้ top สองนะครับผม แอล เอส Kami Series Race นะครับสามวันนะ เพื่อนๆต้องเล่นให้ได้ติดหนึ่งกับหนึ่งในสองนะครับผมกับเพื่อนๆเนี้ยหรือก็ใครก็ได้นะครับสามวันติดกันนะครับผมก็จะได้รับคันนี้ไปฟรีๆเลยนะครับผมพร้อมลายอังกฤษนะครับผมสำหรับเจ้าเบลลี่คันนี้นะครับผมแล้วก็เป็นลายฉลามแบบแนวๆโหดๆดุๆนะใครอยากได้ก็มาจัดกันดูนะครับล้อเนี่ยสวยมากนะครับล้อเป็นเอกลักษณ์ของตัวเจ้าเบลลี่คันนี้เองนะครับปกติไอ้ Paragon R เนี่ยมันจะมีอยู่สองตัวนะเพื่อนก็คือตัวธรรมดากับตัว Armor นะครับตัว Armor เราจะต้องทำภารกิจของคาสิโนนะครับไอ้ภารกิจแยกย่อยนะผมบอกก่อนนะครับเป็นภารกิจแยกย่อยของตอนที่เพื่อนๆซื้อเพนท์เฮาส์แล้วก็จะทำได้นะครับถ้าเพื่อนๆไม่เคยซื้อเพนท์เฮาส์ก็จะไม่สามารถทำได้นะครับก็จะได้ฟรีนะสำหรับ Armor นะแต่ว่าคันนี้ก็จะเสียเงินนะครับประมาณล้านกลางๆนะก็เพื่อนๆได้ได้ขับไปในภารกิจก่อนๆอย่างพวก Salvage Yard แล้วนะก็น่าจะขับดีมากๆเป็นรถที่เหมือนหนักนะเพื่อนๆเห็นหน้าตาแบบนี้คือรถมันเบามากนะครับขับดีมากเลยนะครับโอเค ประมาณนี้นะสำหรับในสัปดาห์นี้นะผมแล้วก็เนี่ยผมก็เป็น Anniversary Mode นะครับผมคูณสองนั่นเองนะเพื่อนสำหรับ Drop Zone นะครับผมก็คือแบบว่าเออโดดร่มนั่นแหละนะเพื่อนเล่นกับเพื่อนๆเรานะครับสี่ถึงสิบหกคนนะครับผมมีทั้งหมดประมาณห้าด่านนะครับผมก็ลองมาเลือกเล่นกันดูนะครับผมก็สนุกนะก็สนุกในแบบในแบบของมันนะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบแนวโดดร่มก็อาจจะไม่ค่อยชื่นชอบกันสักเท่าไหร่มันเป็นแนวโดดร่มแบบให้ถึงจุดแล้วก็ยิงอะไรประมาณนี้นะเพื่อนก็ค่อนข้างสนุกนะถ้าใครเล่น พับจี อะไรอย่างนี้ก็น่าเล่นเหมือนกันนะครับผมสำหรับ Drop Zone นะโอเคผมตอนนี้ผมก็ได้พามาในเอ่อ Salvage Yard เป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อมาดูว่าในสัปดาห์นี้นะมันรีรถอะไรเอาเข้ามานะครับผมคันแรกนะครับผมอุ้ยน่าว้าวมากเพื่อนๆนี่คือ Pegassi Torero หรือว่า Lamborghini Countach นั่นเองนะเพื่อนสี่แสนเลยนะครับผมได้เงินสี่แสนเลยนะเพื่อนได้เยอะมากนะครับถ้ารวมๆสามคันนี้ก็หลักล้านเหมือนที่ผมบอกเลยนะครับผมดีมากๆเลยนะคันที่สองนะครับคือ Vapid Dominator เอ เอส พี นะครับหรือเอ่อ Ford Cobra สมัยก่อนๆนะเพื่อนนะเออใครที่ชื่นชอบก็มาทำกันดูนะนี่แบบแม่งแบบได้เงินเยอะด้วยนะเพื่อนคันต่อมานะเป็น Ditka Kanjo เอส เจ นะนั่นเองนะเพื่อนนะเออเป็นพวกสไตล์ Honda อะไรพวกนี้นะผมก็ไม่ค่อยชื่นชอบสักเท่าไหร่นะแต่หลายๆคนคนไทยก็ค่อนข้างชื่นชอบนะครับก็มาลองทำกันดูนะอันนี้เป็นรถขับหน้านะครับแล้วก็สองคันนี้ก็ขับดีมากๆนะครับก็แนะนำให้ลองมาทำกันนะอาจจะมีภารกิจใหม่ก็ได้หรืออาจจะเอาภารกิจเก่าๆมาย้อมแมวแล้วก็ใส่กับภารกิจพวกนี้ทดแทนนั่นเองนะก็ลองดูกันนะครับในสัปดาห์นี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะสำหรับไอ้สามเจ้าไอ้สามคันเมื่อกี้นะครับแล้วก็จะชี้แจงเพื่อนๆนิดนึงนะครับในธุรกิจคูณสองในสัปดาห์นี้ก็มีแค่อย่างเดียวนะครับสำหรับ พี ซี นะครับก็คือเจ้ารถลากคันนี้นะเพื่อนใครที่ซื้อ Salvage Yard แล้วนะครับแล้วก็เอาไปเอารถลากนะครับผมนี่รถลากก็คือคันคือคันนี้นะครับเพื่อนๆต้องซื้อรถลากมาไว้ในอู่ด้วยนะแล้วก็ เอารถลากเนี่ยไปลากคนมาก็จะคูณสองนะครับผมไปลากเอ่อไปลากรถมานะครับผมก็จะคูณสองให้นั่นเองนะสำหรับในสัปดาห์นี้ก็น่าจะมีแค่เจ้ารถลากนั่นแหละนะครับผมที่คูณนะเออ ก็ในสัปดาห์นี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับผมโอเคครับผมถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมลาไปกับวันนี้นั่นเองนะบ๊ายบาย